ประโยคถัดไปนะครับ There are four main categories of deltas แล้วก็เป็น list นะครับ มี cognitive มี interpersonal มี self leadership แล้วก็มี digital นะครับ อ่ะประโยคมีแค่นี้นะอุ้ยประโยคมีแค่นี้นะครับ ตรงนี้นะ verb อยู่ไหนครับ
R หรือเปล่าคะ
verb อยู่ที่ are ครับอ่ะแต่ว่าเราก็เรียนมาใช่ไหมว่า there are มันก็มีความหมายพิเศษของมันใช่ไหม there are นี่หมายถึงมีใช่ไหมเวลาเราขึ้นต้นประโยคแบบไม่อยากจะมีประธานนะแล้วเราก็อยากจะพูดว่าบนโต๊ะมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็พูด there is there are ใช่ไหมถูกไหมครับ แต่จริงๆก็คือ verb เป็น are นะครับ แล้วก็จริง ๆ ประธานก็คือ there นั่นแหละ แต่พอดีเราเรียนมาว่าเป็น there are นี่มันเป็นชุดคำอ่ะที่แปลว่ามีอย่างเงี้ยนะครับ แต่แต่นึกภาพนะ there are นี่มันหมายถึง there ที่นั่น are คืออย่างเงี้ยนึกออกไหมสมมุติก็ต้องนึกภาพว่าเรากำลังมองอะไรบางอย่างอยู่ เช่น สมมุติถ้าตัวผมตอนนี้ใช่ไหมกำลังมองหน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่อย่างเงี้ย ผมก็จะพูดว่า there ก็คือที่นั่น is คือ monitor คอมพิวเตอร์ monitor อย่างเงี้ยก็คือเออมีมีมอนิเตอร์อยู่อันหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับอ่าแต่ว่าถูกนะก็คือเนี่ย are อยู่นี่ there เป็นประธาน แต่ว่าเราจะไม่มอง there are เป็นประธานกับกรรม เราจะมองว่าตรงนี้เป็นชุดคำตรงนี้เป็นชุดคำที่แปลว่ามีนะครับ มีอะไรครับ four main categories นะครับ ผมเห็น of ผมอาจจะตัดอุ้ยผมเห็นเห็น of นี่ผมอาจจะตัดประโยค อาจจะแบ่งส่วนตรง แบ่งส่วนตรง preposition ตรงนี้นะครับ แล้วพอผมเห็น list คำเนี่ยผมก็อาจจะอาจจะแบ่งประโยคอีกอีกส่วนหนึ่งอ่ะ categories ก็คือหมวดหมู่ใช่ไหม categories นี่คือหมวดหมู่ อันนี้เป็นกรรมนะครับ there are four main categories เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองว่า there เป็นประธาน are เป็นกริยา เพราะฉะนั้น categories ก็จะเป็นกรรมใช่ไหมแล้วก็ส่วนขยายของส่วนขยายของประธานไม่มี ส่วนขยายของกริยาไม่มี กรรมก็จะเป็น categories ที่มี main เป็นตัวขยาย แล้วก็มี four เนี่ยไปขยาย main อีกทีหนึ่งนะครับ category categories ของอะไรของ delta ของ delta ก็แปลว่ามันขยายนี่อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ list ทั้ง list นี้เนี่ยก็ขยาย delta อีกทีหนึ่งนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของ delta อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะพอถอดความก็จะบอกว่ามีหมวดหมู่ของ delta หรือของ skill เนี่ยทั้งหมด สี่ หมวดหลักนะครับ main คือสำคัญหรือหลัก ได้แก่อะไรบ้าง cognitive คือเอ่อ cognitive คือความสามารถในการคิดการอ่านนะครับ คือความสามารถของสมองนะ cognitive นะครับ Interpersonal คือความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล คือความสามารถในการปฏิสัมพันธ์นะ อัธยาศัยอะไรเงี้ยนะครับ self leadership ก็คือ ประมาณว่านำตัวเองได้อะคือคือคือดูแลตัวเองได้นำตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ดิจิตอลก็คือเนี่ยแหละทักษะทางด้านดิจิตอลนะครับ ผมผมไม่อ่านแบบ ศัพท์บัญญัติภาษาไทยนะ ภาษาไทยเขาอ่านให้อ่านว่าดิจิทัลนะครับ ใช่ไหมเขาเขียนอย่างนี้เลยใช่ไหม ซึ่งถ้าจะจะเขียนถ้าจะอ่านตามนี้จริงๆ คุณต้องอ่านว่าดิจิทัลนะครับ แต่ว่าเราดันเขียนแบบนี้แล้วยังดันมาอ่านทะลึ่งมาอ่านว่าดิจิทัลอีกนะคือแบบแม่งดัดจริตซ้อนดัดจริตอะนะครับ ก็มึงเป็นคำภาษาอังกฤษมึงก็พูดภาษาอังกฤษไปนะครับดิจิทัลนะครับ อ่ามีสี่อย่างนะครับ ก็คือมีสี่หมวดก็คือ cognitive interpersonal self leadership แล้วก็ digital นะครับ ประโยคถัดไป อ่ะ They tested in fifteen countries and the respondents surprisingly score เห็นคำว่า and เนี่ยแปลว่า มีสองประโยคเชื่อมกันอยู่นะครับ Surprisingly score lower on the cognitive and the digital นะครับ เอาหา verb ก่อน ใบ้ให้แล้วว่ามีสองประโยค แปลว่าต้องมี verb อยู่สองแกนนะครับ มีแกนประโยคอยู่สองแกน อยู่ไหนเอ่ย มีส่วนร่วมใส่แซงหน่อยแล้ว
Test ป่ะคะ Tested
tested นะครับ มีอะไรคำหนึ่งครับ ประโยคที่สอง verb อยู่ไหนครับ The respondents
สกอร์
Respondent หรือเปล่าคะ
ไม่ถูกอ่ะ เสียงผู้ชายเมื่อกี้
สกอร์ครับ
score นะครับ อ่า นี่เป็น verb นะ มีสองประโยคนะครับ อ่า เราเราดูทีละประโยคนะครับ พอเราเห็น they tested ใช่ไหม เห็นเติม ed นี่คือ อะไรนะ past tense ใช่ไหมครับ เพราะการเล่าใช่ไหมล่ะ เล่าเหตุการณ์วิจัยที่เกิดขึ้นแล้ว การทดสอบที่เกิดขึ้นแล้ว พอเราเห็นอย่างนี้เป็น past tense เป็น active voice แปลว่านามที่นำหน้ามันมาก็ต้องเป็นประธานนะครับ they เนี่ย เป็นประธาน they tested they ทดสอบ ทดสอบอะไรครับ in fifteen country ไม่มีกรรมใช่ไหมไม่มีกรรมใช่ไหมมันไม่เห็นคำนามใช่ป่ะ คือจริงๆ มันเห็นตรงนี้ in fifteen country พอพอมี in มาเชื่อมนี่ มันก็ตัดส่วนไปแล้วนะ มันก็กลายเป็นวลีอีกวลีไปแล้วนะ อ่ะประโยคจบแค่นี้ครับ they tested เนี่ยคือประโยคแล้ว ส่วน in fifteen country เนี่ยคืออะไรครับ ใน สิบห้า ประเทศเนี่ย อันนี้จะเป็นอะไร
ขยายครับ
ขยายใครครับ
เทส
เนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวขยาย tested นะครับ โอเคไหมครับ เขานี่คือใครครับเนี่ยไอ they คนนี้คือใครวะ มันคงต้องเป็นอ่ะว่าไงนะ
น่าจะ เป็น future workspace หรือเปล่า
ไม่ครับ they ในที่นี้คือ คือคำว่า test ว่าทดสอบใช่ไหมล่ะ คุณคิดว่าใครเป็นคนทดสอบ เป็นคนศึกษา เป็นคนวิจัยล่ะ มันคงเป็นไอ้พวกที่เขียนรายงานนี่แหละใช่ไหมมันก็คือไอ้นี่แหละไอ้ทีมงานของบริษัท McKinsey นี่แหละนะครับ McKinsey เป็นบริษัท consult ระดับโลกนะ คือผมก็เพิ่งจะรู้จักนี่แหละนะ แต่ว่าโม้เหมือนรู้จัก มาแล้วอะไรอย่างนี้นะ ผมเพิ่งรู้จักไม่เกินหนึ่งปีเองนะครับ เพราะว่า ต้องไปทำเรื่องการ จัดระบบการบริหารในคณะช่วยกับทีมอยู่อะ ก็เนี่ยก็เลยได้ยินเนี่ยชื่อว่า McKinsey นี่เขาจะเป็นคนทำ report ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละเรื่องเรื่องการทำงานอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะ they นี่ก็ก็คือทีมงานศึกษาวิจัยนี่แหละ แล้วก็ได้ไปทดสอบนะครับ ทดสอบยังไงทดสอบใน สิบห้า ประเทศ โอเคนะครับ อันนี้คือประโยคท่อนแรก ประโยคท่อนที่สองอ่ะ score เนี่ยเป็น verb นะครับ เป็นแกนของประโยค ผมเปลี่ยนสีเป็นน้ำเงินแล้วกันนะ อ่า หาประธานครับ score นี่เป็น past tense นะครับ อันนี้ไม่อ่าน scored นะครับ อันนี้อ่าน scored นะครับ หรือว่าอ่านอ่านแบบ อ่านแบบตัดเสียงให้มันสะดุดสะดุด score อย่างนี้ก็ได้นะ ไม่ต้องมีเสียง d ออกมาชัดๆก็ได้ เวลาเราพูดเร็วๆพูด scored ใช่ไหมถ้า score เสียงลากยาวนิดนึง อันนี้ก็คือแบบไม่ได้ต่อท้ายด้วยอะไรทั้งสิ้น อันนี้เป็นรูป verb ช่องหนึ่ง แต่พอเราได้ยินเสียงสะดุดแบบ score อย่างเงี้ย เราจะรู้เลยว่าไอ้แม่งเติม ed แล้วนะครับ ประธานคือคือคำนามคำไหนครับนี่ อันนี้นะ respondent นะครับ respond แปลว่าตอบสนองใช่ไหม respondents ก็คือผู้ตอบสนองในที่นี้ก็คือผู้ตอบแบบสอบถามนะครับ surprisingly scored lower on the cognitive and the digital ไม่ ถ้าสำหรับผมมุมมองผมนะ ในคนที่ใช้ภาษาอังกฤษแบบลูกทุ่ง อันนี้ไม่มีนามไม่มีไม่มีกรรมอีกแล้วนะครับ ผมมอง on the cognitive and the digital เนี่ยเป็นส่วนขยายว่ะ อ่ะสมมุติผมเจอเฉพาะประธานกับกรรมเออกับกริยานะครับ ผมมองหาส่วนขยายละ ผมมองที่แกนก่อนนะ แกนคือสกอร์ใช่ไหมครับ เอ่อ มีส่วนขยายอะไรบ้างที่มาขยายคำว่าสกอร์หรือว่าทำคะแนนเนี่ย อันไหนขยายคำว่าทำคะแนนบ้างครับ
Lower.
Lower มีอีกไหม
Surprising surprisingly.
Surprisingly ใช่ไหมถูกไหม ทั้งคู่เนี่ยขยายสกอร์หมดเลยนะครับ แล้วก็ส่วนเนี่ย on the cognitive and the digital เนี่ยผมก็ยังมองว่ามันก็เป็นส่วนขยายของ lower นะ โอเคไหมอ่ะลองถอดความ ผู้ตอบแบบสอบถามนะครับ ก็ทำคะแนนได้ต่ำ นะครับ ในหมวด cognitive กับ digital นะครับ ก็คือหมวดของความสามารถของสมองกับเรื่องทักษะเรื่องคอมพิวเตอร์นะครับ โอเคไหมแต่ว่าเป็นแบบ surprisingly ด้วยนะ ก็คือแบบเฮ้ยประหลาดใจว่ะว่า ผู้ตอบแบบสอบถามมันทำแต้มได้น้อยในหมวด ความสามารถของการใช้สมองแล้วก็ทักษะด้านดิจิทัลนะครับ อ่าถ้ารวมความประโยคสองอันที่เชื่อมกันด้วย and นี่เราก็จะพูดว่าไงครับ พวกพวกเขา ไปทำการสำรวจใน สิบห้า ประเทศ แล้วก็ ก็แปลกใจว่า เอ้ยไอ้ผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยทำคะแนนได้น้อยในหมวดของความสามารถของสมองกับเรื่อง ทักษะดิจิทัลนะครับ